นายณภัทรห่วงใบเฟิร์นเรื่องเดียวหลังบินอาเที่ยวต่างประเทศบ่อย เป็นคู่ที่น่ารักและลงตัวสุดๆสำหรับคู่จิ้นที่เปลี่ยนมาเป็นคู่จริงอย่าง นายณภัทรกับใบเฟิร์น พิมชนกแม้ว่าในตอนนี้ยังไม่เรียกเฟ้นและนายบอกชัดว่าอยากจีบใบเฟิร์นไปเรื่อยๆ แค่นี้ก็ทำแฟนคลับฟินกันทั้งประเทศแล้วค่ะ ล่าสุดวันนี้ วันที่ สิบ มีนาคม นายได้ออกงานอีเวนต์ และได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องราวความรักในครั้งนี้ว่า ตอนนี้ใบเฟิร์นไปเที่ยวกับเพื่อนไปญี่ปุ่นช่วงนี้เขาบินบ่อยมาก แต่ก็มีเวลาว่างมาเจอกันไปกินข้าวมาเจอกัน ไม่ถึงขั้นปลอมตัวใช้ชีวิตปกติ เวลาไปไหนมาไหนดูแล feel บอดี้การ์ดเลยกลัวเขาหลง แต่ถ้าอยู่ไทยให้เขาหลงผมก็พอ เราก็มีถามเขาว่าไปเที่ยวเป็นยังไง ป่วยหรือยัง อยากให้เขากลับมาสุขภาพดีเป็นห่วงเพราะอากาศเปลี่ยนแปลง เราคุยเรื่องเที่ยวในไทยกันไว้บ้าง ส่วนต่างประเทศเรามีไปทำงาน ตอนนี้เราทำงานด้วยกัน หลังจากสถานะเปลี่ยนเราก็เขิน น่ารักดีได้เจอกัน เดี๋ยวมีอะไรเหมาะสมก็ตามนั้นเลย